โอ้อิ่มมากเลยอะข้าวเย็นไม่ต้องแล้ว
อันนี้อาจจะเอาสีบ่
อืม อันใดมันคมก็เอานั่นแหละแต่ว่าฉากมันสิเป็นสีแดงกำกับ ดีโอครับอัดสีนั่น
สี
ร้อนมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะคะ ทำล็อกเก็ตอยู่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทำงานนะคะ วันนี้ ไม่ได้ไลฟ์โดน <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะ โอ้ตายบอไทยตกลาวอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ไลฟ์โดนพะนะพะนะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ Hello Hi อาริกาโต <laughs> คาสมิดา ทุกคนทุกท่านทุกประเทศเลยนะคะ มาค่ะ มาชมการทำล็อกเก็ตนะคะ การทำล็อกเก็ตเซรามิกกันน้ำได้ 100%นะคะ มาจ้ะพี่ๆ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะ ฟิล์มลอยน้ำแบบเนี้ย มาค่ะ ทำเสร็จแล้วมันก็จะได้แบบ นี่มีแต่ของแตกว่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi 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 everybody. Hi everyone. Thank you for watching me. I come from Thailand. Now I working. What are you doing now? I making locket. Hello, hi. สวัสดีค่ะ God bless you. Thank you. God bless you. Thank you. Thank you very much. Hi Hi. Hello. Like and share and subscribe me. Hello. เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปการทำล็อกเก็ตนะคะ เพราะว่าไม่มีใครมาถ่ายทอดให้ดูนะ มีร้านเดียวนะคะที่มาถ่ายทอดให้ดูนะคะ แล้วก็นานๆทีจะได้มาถ่ายทอดสดการทำล็อกเก็ตนะคะพี่ๆค่ะ Code open. Code open what?
I don't understand. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ My name is B. I come from Thailand นะคะ Everybody, I'm from Thailand. I'm working now. Now I'm making locket. Locket is a picture of family pictures, fathers and mothers pictures. Making every pictures, more pictures. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรกุลสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมการทำล็อกเก็ตนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสดีมาทำล็อกเก็ตให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะคะ Beautiful, thank you. Good afternoon too. Thank you. Hi, 你好，我叫 <laughs> 你好你好 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะคะ Beautiful, thank you, thank you. Kiss your subscribe if you like your subscriber. <laughs> Thank you. Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ว้าว เดี๋ยวจะให้ดูงานแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะทำงานให้ชมแล้วนะคะ จะได้ไม่เบื่อกันเนาะ เบื่อหน้าแอดมินนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเขี่ยรูปภาพออกจากแผ่นเหล็กแล้วเนาะ I'm from Malaysia. Nice to meet you. My name is B. I'm from Thailand. Hi, hi. What are you doing? I'm working now. I'm making a locket. Locket. Picture. Picture rocket. Rocket picture. I do this. Making rocket. You so pretty. Thank you. Thank you. You too. You too. Thank you very much. 你好 Locket Locket นะคะ นี่นะคะ สั่งทำได้เลยค่ะ สั่งทำสอบถามสั่งทำได้เลยนะคะ พี่ๆนี่เลยทำล็อกเก็ตออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือหนึ่งในขั้นตอนการทำนะคะ แต่ว่าเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าจะให้เลี่ยมกรอบเป็นให้เลยก็จะได้อย่างนี้นะคะ เป็นรูป Family รูปครอบครัวนะคะ Hi, I'm from Thailand. Love you too. Love you. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดภาษาไทยได้เลยนะคะพี่ๆ เพราะว่าหนูเป็นคนไทยค่ะ เพราะว่าหนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะคะพี่ๆค่ะ Hi สวัสดีค่ะ โอ้ เสียงใคร เสียงใคร ใครมา ใครมาทำอะไร เดี๋ยวจะให้ดูงานนะคะพี่ๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FX นะคะ สวัสดีคุณปวีณาด้วยนะคะ ทำไมสวยจังเลย อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ คนชมสวยกว่าร้อยเท่าพันเท่าค่ะ ครับ ทำอะไรครับ แม่ทำงานอยู่จ้า แม่ทำงานอยู่ครับ <laughs> น้องลี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้เลยนะคะ สดใสจังอ๋อสดใสเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Where are you from? I'm from Thailand. Thailand. <laughs> เข้ามาแล้วคอมเมนต์นะคะ สอบถามพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ ทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ Hi everybody. สวัสดีทุกคนเลยนะคะ Hello everyone. Thank you for watching me. Thank you. Thank you very much. Can you like and subscribe for me? Thank you very much. Love you all. Love you all. When is your birthday? My birthday is past. Is 20. I is 12 September. It pass.
ฮัลโหลพี่กินข้าวกับอะไรคะ ยังไม่กินแล้วค่ะ พี่กินลาบเลือดค่ะ กินข้าวกับลาบเลือดค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ พูดคุยกันได้นะคะพี่ๆ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครสนใจสั่งทำนะคะ ก็เดี๋ยวจะพิมพ์เป็น ID Line ไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามานะคะ หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ เพราะว่ามีคนเข้ามาใหม่แล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปเยอะนะคะ ว่ากำลังทำอะไรนะคะ ตอนนี้กำลังทำล็อกเก็ตอยู่นะคะI am making locket นะคะ I'm working making locket picture your father's mother daughter Buddha and God and animal and your pet. I can do every picture. I can do every picture for you making for locket father mother and her and their son. โอ้ยไฟสีช็อตได้เพิ่นไปเงียวยังขางตู้เย็นน่ะ นี่ถ้าแม่ไม่ไลฟ์สดนี่ไม่มายุ่งเลยใช่ไหมเนี่ยชอบยุ่ง ซอมบี้จะมากินแล้วนะ ไปทำอะไร เอาอะไร ยาคูเหรอ มื้อนี้มันกินไปตายาคู
บัว
บอกมัน Thank you
กินแต่โคลาว่าหั่น
ขอบคุณครับก่อน ครับจุ๊บด้วย โอเคยิ้มหวาน โอเค สวัสดีค่ะ จัดการลูกชายอยู่ค่ะ วุ่นวายมาก <laughs> น้องชื่อลีโอค่ะลีโอมานี่มาลีโอมา
โอ้
ลีโอมา มีคนอยากดูหนู มามีคนอยากดูหน้าหนูอะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวไปทำงานแม่
ครับดีครับดี
อ่ะสองครับก่อนครับจุ๊บ ยิ้มหวาน อะไรแลบลิ้นด้วย ทำหมูยังไงหมู ไหนน่ารักยังไงน่ารัก น่ารักอ่ะจิ้มแก้มน่ารัก อ่ะนี่น่ารัก น่ารักจังเลยค่ะ น้องชื่อลีโอค่ะ อายุ1ขวบกับอีก10เดือนนะคะ1ขวบ10เดือนค่ะ1ขวบเลย พี่ชอบกินอะไร พี่ชอบกินแกงหน่อไม้ค่ะ <laughs> กับปลาแดกบองค่ะ <laughs> อ่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อน แล้วก็ไปวิ่งเล่นนะครับบ๊ายบาย คิส จุ๊บ โอเค ตบมือด้วย ตบมือก่อน ตบมือ ตบมือ โอเค เยี่ยมก่อน เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม ยิ้มหวานอีกทีนึง โอเค ไป หาป๊าป๊านะ
ป๊าป๊า
ไปเลย ไปเดินเล่นไป <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาให้ดูการทำงานนะคะ ไม่ได้มาให้เล่นกับลูกนะคะ จะผิดคอนเทนต์ไปนิดนึงนะ เดี๋ยวใช้เป็นกล้องหลังให้ดูการทำงานนะคะ พี่ๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนนะคะ แป๊บนึง ว้าวว้าวว้าวอันนี้คือการลงพื้นเซรามิกนะคะ ลงพื้นตามรูปทรงต่างๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะมีรูปไข่รูปหัวใจทรงกลมก็มีนะคะ แล้วก็มีขนาดต่างๆนะคะ ขนาดมันก็จะต่างกันนะคะ
เนี่ย
อย่าไปทำ
ฟังฟัง
อันนี้กำลังอัดฟิล์มนะคะ
โอ้ย
กำลังอัดฟิล์มนะ ลีโอก็ไปดูที่ในบ้านสิลูก
ตาบุก
Baby yes
อาลู
a little boy my son อันนี้ก็คือน้ำยาต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตะเกียงนะคะ ไว้ปิ้งน้ำยาค่ะ อันนี้ก็คือสีที่ใช้สำหรับถูนะคะทุกคน กลับมากันที่คุณตากำลังลงพื้นอยู่นะคะ ทำไมคุณตาไม่ใส่เสื้อคะ
ฮ้อน
มันฮ้อนพะนะ คุณตาไม่ชอบใส่เสื้อนะคะ ผู้ชายแถวภาคอีสานไม่ค่อยชอบใส่เสื้อเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเป็นแบบว่าคนอายุประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ คุณตาลงได้เร็วมากๆเลยนะคะ ลงพื้นได้เร็วมากๆเลย แต่อย่าไปโฟกัสที่ช้อนของคุณตานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช้อนดีๆมันจะลงไม่ได้ใช่ไหมตา
ใส่เงี้ยบ่ได้
มันจะไม่ถนัดใช่ไหม ไม่เอาไม่เอา ทุกคนอุ้ยคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมเนาะเดี๋ยว ลูกงอแงแล้วอะตอนเนี้ยเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ไหนไหน
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะพี่ๆเดี๋ยวขอไปเลี้ยงลูกแป๊บหนึ่งค่ะ
ไหนไหน